ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่จากกลุ่ม Facebook เอฟ ซี แม่น้องชมพู่ ได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ คดีน้องชมพู่เป็นคดีใหญ่ ก่อนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติจะเกษียณในปี หกห้า จึงไม่น่ามีแพะ แบะแบะ ใครทำผิดสารภาพลดโทษ บั้นปลายชีวิตจะได้อยู่กับลูกกับเมีย ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่า ถ้าหลักฐานเพียงส่วนหนึ่งไม่ชัด ศาลคงไม่อนุมัติหมายจับ และหลักฐานที่ยังไม่เปิดทั้งหมดอีกเยอะแยะเด็ดๆ ที่ไปเปิดตอนสู้คดี คงต้องจำนนถึงรับสารภาพได้ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคงไม่ทำงานรวกๆ ขอไปทีเพื่อให้ผตห.ฟ้องกลับได้หรอก ถัดมานะครับบอกว่า เห็นด้วยครับ ถัดมานะครับบอกว่า ไม่เห็นมีแพะสักตัว เห็นมีแต่จุดๆๆ ถัดมานะครับบอกว่า ที่หมู่บ้าน สี่กอ ไม่เห็นมีใคร เลี้ยงแพะ เห็นมีแต่เลี้ยงควาย แล้วมันจะมีแพะให้จับที่ไหน ถัดมานะครับบอกว่า พ่อกับแม่รู้ดี ตอนน้องหาย แพะก็อยู่กับแม่ ไม่ได้ ออนใครเด้ นี่ติดตามมาแต่แรก ถัดมานะครับบอกว่า ไม่มีแพะ มีแต่จับเต่าครับ ถัดมานะครับบอกว่า ท่านคงไม่เอาเกียรติและศักดิ์ศรีมาจับแพะหรอกค่ะ ถัดมานะครับบอกว่า มันปากแข็งคนใจบาป ขอให้มันตกนรกทั้งเป็น ถัดมานะครับบอกว่า มันไม่ใช่แพะ แต่มันคือจุดๆๆ ถัดมานะครับบอกว่า เป็นกำลังใจให้ทีมงานท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับ ถัดมานะครับบอกว่า เชื่อหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ ถัดมานะครับบอกว่า สู้ติดแน่แพ้ติดนาน อุกอาจขนาดนี้น่ะ ควรอยู่ในนั้นตลอดชีวิต ถัดมานะครับบอกว่า น่าจะมีหลักฐานอีกเยอะๆแน่ๆ แต่เขาน่ะยังไม่เปิดเผย จะปรากฏในสำนวน ส่งฟ้องศาลอย่างแน่นอนเลยครับ ถัดมานะครับบอกว่า เอาแบบผู้ต้องหาดิ้นไม่หลุด ไม่มีโอกาสยื่นอุทธรณ์แน่ๆ ถัดมานะครับบอกว่า ไปอยู่ไหนมาเรื่องปีที่แล้ว โอ้ยนอ ถัดมานะครับบอกว่า ดังได้ก็ดับได้ ใหญ่คับฟ้า ยังเล็กกว่าฝาบ้าน กลับไปอยู่ณจุดเดิม ผตห.บ่แมนแพะ นะไม่ใช่ ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook เอฟ ซี แม่น้องชมพู่ มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ วันนี้ สอง กรกฎาคม หกสี่ เจ้าหน้าที่กรมป่าไม้จะเข้าตรวจสอบประเมินค่าเสียหายที่ตรวจยึดบ้านกกกอก ตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร ที่นายชัยพลวิภาเป็นผู้ต้องหาคดีบุกรุกป่าสงวนแห่งชาติ เพื่อเอาข้อมูลไปประเมินราคา เพื่อฟ้องทางแพ่ง ซึ่ง มีฟ้องได้สูงสุด สองล้านบาท พร้อมกับอัยการส่งฟ้อง คดีอาญา คดีบุกรุกป่าสงวน ที่นายชัยพลวิภาเป็นผู้ต้องหา มีอัตราโทษตามที่ตำรวจปทส.ตั้ง ข้อกล่าวหา โทษสูงสุดจำคุกไม่เกิน ยี่สิบ ปี โทษปรับไม่เกิน สองล้านบาท ด้วยมีโทษปรับ ทางป่าไม้เลยต้องประเมินค่าเสียหายเพื่อฟ้องแพ่งต่อไป ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่าจัดหนักๆเลยค่ะ มีความสุขบนความทุกข์ของคนอื่นมานานแล้ว ถัดมานะครับบอกว่ามีบ้านขายบ้าน มีรถขายรถ มีทองขายทอง เงินถอนมาช่วยด่วนเลยจ้า เอฟ ซี รักจริงๆนะจ๊ะ ถัดมานะครับบอกว่า ดีดีสาธุสาธุ เป็นไปตามคำสาบาน ถัดมานะครับบอกว่าทำผิดดำเนินคดีตามกฎหมายรู้ทั้งรู้ว่า เพียงสิทธิ์ไม่ใช่กรรมสิทธิ์ อ้างไม่รู้กฎหมายฟังไม่ขึ้น รู้ด้วยว่า ต้องตรงนี้หันหน้าติดบ้านตัวเอง ถัดมานะครับบอกว่า ดีเฉพาะคนเห็นแก่ตัวอย่างมัน ถัดมานะครับบอกว่ากรรมกำลังทำงาน หน้าเนื้อใจจุดๆๆ ถัดมานะครับบอกว่า เห็นหน้าแล้วเบื่อไม่มีราคา ถัดมานะครับบอกว่า ตอนนี้ลุงจุดๆๆอยู่ในเรือนจำหรือข้างนอกคะ ถัดมานะครับบอกว่าโอนให้โง่เหรอคะ สถานการณ์โควิด หากินก็ลำบากและ เก็บไว้กินตอนหากินไม่ดีดีกว่าค่ะ มีสมองอยู่ค่ะ เก็บให้ลูกให้หลานกินยังดีกว่าเยอะ ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ จากทางกลุ่ม Facebook เอฟ ซี แม่น้องชมพู่ มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ ลึกลับอะไรมากมายในนั้น ถึงกับต้องทำรั้ว ทำประตูอันลอย ติดกล้องรอบบ้าน แอบทำไรในนั้นกันนะ ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่า ติดกล้องติดกรง ถัดมานะครับบอกว่า วัวสันหลังหวะ มีแผลไง ถัดมานะครับบอกว่า ซ้อมไว้ เดี๋ยวไม่ชินค่ะ ถัดมานะครับบอกว่าแน่นอนเลย มันเข้ากรงไวๆหน่อย ถัดมานะครับบอกว่า มันก็เรื่องของเขา บ้านเขา เงินเขา สงสัยอยากแอบดูป้าแตนกัน ถัดมานะครับบอกว่ากลัวคนเห็นว่ามีเงินเยอะ ถัดมานะครับบอกว่า เดี๋ยวก็รู้ว่าเงินนั้นมาจากไหน ถัดมานะครับบอกว่า คนหาอะไรคดียาวเป็นหางว่าว น่าปวดหัวแทนนะคะ มือตีนไม่มีทำงาน รอเงินเขาบริจาคให้แขนขา ถัดมานะครับบอกว่าซ้อมไว้เผื่อจุดๆๆ ถัดมานะครับบอกว่า เตรียมหลบหนีออกหลังบ้านอีกครั้ง เมื่อคราวจำเป็นขั้นตอนสุดท้าย ถัดมานะครับบอกว่า คงกลัวสไนเปอร์ ถัดมานะครับบอกว่า รั้วบ้านแน่นหนาแข็งแรง ไม่เหมือนรั้วบ้าน แต่เหมือนกำแพงจุดๆๆมากกว่าน่ะ ปิดบังสายตาผู้คนมิดชิดขนาดนี้คิดอะไรอยู่ ถัดมานะครับบอกว่า ผลิตอะไรหรือเปล่าน่ะ ถัดมานะครับบอกว่า เห็นว่าไม่กล้าเอาเงินไปฝาก กลัวโดนสอบ ที่มาที่ไปของเงิน อุ๊บ มือลั่น ถัดมานะครับบอกว่า สร้างความคุ้นชินไง เวลาย้ายเข้าไปน่ะ ถัดมานะครับบอกว่า ของฟรีต้องดูแลดีๆหน่อยนะ ถัดมานะครับบอกว่า เตรียมเล่นของสูง ถัดมานะครับบอกว่า ในยุคที่ทำมาหากินลำบาก แต่ผตห.มีเงินทอง ทำรั้วบ้านโก้หรูอนิจจา ถัดมานะครับบอกว่า สมัยไม่มีฝาบ้านน่ะ คงทำอะไรกัน ไม่ค่อยสะดวก ถัดมานะครับบอกว่า สงสัยเล่นเกมบวกเลขแน่นอน มีชาวบ้านบอก ถัดมานะครับบอกว่า คงกลัวตำรวจจู่โจม จะหนีง่าย ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ จากทางกลุ่ม Facebook ที่ชื่อว่า เอฟ ซี แม่น้องชมพู่ ได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ดังนี้ครับ คนที่ถูกจับแล้ว วงเล็บ แค่ถูกปล่อยตัวชั่วคราว ขอให้เชื่อเถอะค่ะว่า ไม่ว่าจะนั่งจะนอน ผู้ต้องหาไม่มีความสุข เขาจะครุ่นคิด ตลอดเวลาว่าจะรอดไหม แต่ถ้าใครคิดว่าผู้ต้องหาเป็นแพะ อยากบอกว่าสมัยนี้ไม่มีหรอกค่ะแพะ เทคโนโลยีก้าวไกล และเป็นคดีดัง คนระดับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ควบคุมคดีเอง คงไม่เอาเกียรติและศักดิ์ศรีมาทิ้งแน่นอน อยากรู้ถ้าผตห.หมดเงิน ยังจะมีใครเกาะไหม แค่เหลือบ ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่าใช่ค่ะ ถัดมานะครับบอกว่าถูกต้องค่ะ น่าชื่นอกตรม เชื่อได้ หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ ถัดมานะครับบอกว่า น่าอายผู้ต้องหา มันเหมือนแพะตรงไหน มันเหมือนฆาตกรมากกว่า ถัดมานะครับบอกว่า ใครที่คิดว่าจับแพะ ก็แค่หลอกตัวเอง ปลอบตัวเองผตห.รู้อยู่แก่ใจ ตอนนี้น่ะเครียดพวกยูทูบเบอร์ให้ทำอะไรก็ทำเพื่อหาเงิน เพราะมันคิดว่าเงินเท่านั้นจะช่วยได้ ถัดมานะครับบอกว่า เวลาช่างเดินไวเสียเหลือเกิน คนที่มีคดี ถัดมานะครับบอกว่า จับมันเข้าเรือนจำ ถัดมานะครับบอกว่า เดี๋ยวก็ลุกมาสร้างเรื่องสร้างราว ให้มีประเด็นอะไรอีกล่ะ อยู่นิ่งๆเงียบๆไม่ได้หรอก ยอดวิวมันพุ่ง เงินก็ต้องใช้ ค่าทนายมันรุมเร้า เอฟ ซี ก็มีนะ แต่ยอดโอน ไม่ค่อยมาละ ส่วนมากน่ะ พักหลัง เอฟ ซี ส่งได้เพียงกำลังใจ ถัดมานะครับบอกว่าไม่มีทางรอด เป็นที่รังเกียจของคนดี ถัดมานะครับบอกว่าสิ่งที่ผตห.ต้องทำในเวลานี้คือ ต้องหาเงินให้ได้มากที่สุด เพื่อยื้อยูทูบเบอร์ญาติพี่น้อง เอฟ ซี ไม่ให้แปรพัก ให้ยังยืนอยู่ข้างเขาได้เงินจากพวก เอฟ ซี ถัดมานะครับบอกว่า วิธีหาเงินของพวกมันตอนนี้น่ะก็คือส่องมือถือใส่หน้ากัน ถัดมานะครับบอกว่าเริ่มดำนาแล้ว ตอนนี้น่ะดำเก่งด้วยนะ